ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมา
จะมารีวิวสกุชชี่กันนะคะ
กุชชี่
เราไปดูกันเลย
ก็จะเป็น
อันนี้ นี่ อันนี้
คล้ายๆมาการอง
นี่เป็นรูปอะไรอ่ะ รูปลิ้น เอาลิ้นออกมา โอเคเราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะ
ก็จะเป็นอันนี้นะคะ เป็นแลบลิ้นหลับตาแลบลิ้น20 บาทไม่ได้ขายนะคะ อันดูข้างหลัง
เราขายทีหลัง
มาการอง เดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันเลยนะคะ
นี่ เลยต่อไปกันเลย
โอเค
อันนี้เป็นหน้าพิซซ่านะคะ
ต่อไป
ไม่รู้นะใช่ไหมไม่ใช่ มีหลายแบบเลย
มีหลายอันมาก
สีเหลือง นี่
เนี่ยมีประมา
เราจะหยิบให้ดูนะ
ณ มี5 ชิ้น
ไม่สโลว์
5 ชิ้น
นี่6 ชิ้นใช่ไหม6 ชิ้น
5 ชิ้น
5 ชิ้นขออภัยด้วยนะคะ
อยากแกะมากเลยแต่ไม่อยากแกะ เราจะไปขายอยู่
เนี่ยมันหลุดไปแล้ว เราไปแบ็ค
โอเค เดี๋ยวไปดู
อันต่อไปกันเลย
โอเค ต่อไปเป็นเค้กหมี3 อัน
กับเชมีสุกสีโตโต3 อัน
อันนี้คล้ายๆบาสบัน แต่ไม่ใช่
แต่มันนุ่มมากเลยนะ
อันนี้นุ่มมาก
อันนี้มีหลายหน้า นี่อันนี้แบบว่ายิ้มมีขนตา อันนี้ยิ้มไม่มีขนตาเป็นแบบนี้ อีกให้ดู
ไม่ใช่ชนเพราะประตูเสียงเลย ไม่สลม
เอาอันต่อไปกันเลยนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
กระจิ้วเดียว
จริงๆมาเล็กใช่ไหม ก็คือเป็นโดนัท ไม่สโลนะ โอเค เราไปดู แล้วก็
โอเค นี่คือทั้งหมดอ้าวมองไม่เห็นอีกเหมือนกัน
จำ ดูทั้งหมดนี่
เห็นไหม
เห็นไหม
เห็นปะ
เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
จุ๊บ